สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 โรงเรียนวัดด่านสำโรงทุกคนนะครับ วันนี้ครูนิพนธ์หรือครูต้อมนะครับ จะมาสอนวิชาพละศึกษาในเรื่องของการหกกบนะครับ พร้อมแล้วเราไปทำพร้อมกันเลยนะครับ วิธีการปฏิบัติก็คือให้นักเรียนเนี่ยนั่งลงไปนะครับยองๆนั่งด้วยปลายเท้านะครับเราจะยกส้นเท้าขึ้นนั่งด้วยปลายเท้านะครับ วางมือไปด้านหน้าห่างกันประมาณ1ช่วงไหล่นะครับ ก็คือไหล่เรากว้างแค่ไหนก็วางมือลงไปให้กว้างแค่นั้นนะครับ ให้ ข้อเข่าอยู่เหนือข้อศอกนะครับ เข่าจะอยู่ข้างบนศอกจะอยู่ด้านล่างนะครับ งอข้อศอกเล็กน้อยนะครับ พร้อมกับโน้มตัวไปด้านหน้านะครับถ่ายน้ำหนักไปที่มือทั้งสองข้างนะครับ ถ่ายน้ำหนักไปที่มือปุ๊บเสร็จแล้วก็ยกปลายเท้าขึ้นทรงตัวค้างไว้ครับ ก็วิธีการปฏิบัติก็แค่นี้นะครับนักเรียนมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับวิธีการปฏิบัติคือนั่งยองๆด้วยปลายเท้ายกส้นเท้าขึ้น วางมือไปด้านหน้าห่างกันประมาณ1ช่วงไหล่นะครับ ให้เข่าอยู่เหนือข้อศอกครับพร้อมกับโน้มตัวไปด้านหน้าถ่ายน้ำหนักไปที่มือทั้งสองข้างยกปลายเท้าขึ้นแล้วก็ทรงตัวค้างไว้นะครับ แค่นี้นะครับ